ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวนะครับ ซึ่งร้านนี้ความพิเศษก็คือเขาจะใช้เครื่องกาแฟชื่อ Flair นะครับ เป็นเครื่องโยกสำหรับชงกาแฟนะครับ แบบลักษณะเป็น manual นะครับ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ซึ่งจริงๆก็คือเรามี plan ว่าเราจะซื้อเครื่องนี้ แต่ว่าเราไม่เคยเห็นว่าของจริงมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วว่ารสชาติกาแฟที่สกัดจากเครื่องนี้จริงๆมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราได้รับคำแนะนำว่ามันมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งนะครับที่ใช้เครื่องนี้ เราก็เลยถือโอกาสไปลองชิมดูนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง ร้านชื่อ Blackhills Bangkok นะครับ เข้ามาจากข้างๆ Union Mall ที่ลาดพร้าวซอยหนึ่งตาม Google Map มาเลยนะครับ แต่ Google Map มันจะพาไม่ถึงหน้าร้านนะครับ มันจะมาหยุดตรงนี้นะครับ ตรงลาดพร้าวซอยหนึ่งแยกสองที่จะมีป้ายเนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้าเจอป้ายนี้ปุ๊บให้เลี้ยวขวาไปเลยนะครับ มาตามทางจะเจอเวิ้งกว้างๆในซอยนี้นะครับ ถ้ามีที่จอดรถก็สามารถจอดได้เลยนะครับ แล้วก็เดินตรงไปนะครับ ร้านจะอยู่ด้านขวามือจากจอภาพ ร้านก็จะเป็น ห้องกระจกหนึ่งคูหานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าร้านนะครับ ร้านชื่อ Blackhills Bangkok นะครับ นี่หน้าตาหน้าร้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ ร้านจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นร้านเล็กๆ ร้านเนี่ยจะหยุดทุกวันอังคารนะครับ เปิด แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ก็เข้าไปในร้านนะครับ ก็จะเนี่ยเจอลักษณะนี้ก็คือเป็นเคาน์เตอร์บาร์ให้เราสั่งเครื่องดื่มได้เลย แล้วก็จะมีขนมแล้วแต่วันไม่เหมือนกัน ไปถึงเราก็ไปดูเมนูนะครับ แล้วก็สั่งได้เลย หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกที่นั่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งตรงเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ดูเขาใช้เครื่อง Flair ว่าใช้กันยังไงนะครับ เมนูแรกที่เราสั่งวันนี้ก็คือเป็นเอสเปรสโซ่นะครับ นี่เขาก็จะมาชั่งกาแฟนะครับ ใช้กาแฟประมาณ สิบแปด กรัมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะบดกาแฟ เราก็ถามเขาว่าบดละเอียดขนาดไหน เขาก็บอกว่าบดเหมือนบดเอสเปรสโซ่เลยทำเอสเปรสโซ่ช็อตเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูขั้นตอนการทำนะครับ อันนี้คือเขาบดเมล็ดกาแฟนะครับ ใช้เครื่องบดมือแต่เขาใช้เครื่องนะครับ พอเขาบดมันจนหมดแล้ว เดี๋ยวเขาจะใช้มือต่ออีกนิดนึงนะครับ ให้มันเกลี้ยงจริงๆ อ่า อันนี้เขาก็เช็คอีกทีนะครับว่าไม่มีเมล็ดกาแฟเหลือแล้ว อ่า ทีนี้เขาก็จะเอาเมล็ดกาแฟออกมานะครับ แล้วก็ใส่ตรงแป้นนะครับ นี่ก็ใส่ตรงไอ้ที่เราจะเอาไปกดเอสเปรสโซ่นั่นแหละครับ หลังจากใส่กาแฟลงไปแล้วเนี่ยเขาจะต้อง อัดให้มันแน่นนะครับ นี่เขาก็จะมีที่อัดของเขานะครับ นี่ กดเข้าไป ปึ๊บ กดให้มันแน่นๆนะครับ เหมือนเวลาเราทำเอสเปรสโซ่กับเครื่องปกตินะครับก็ลักษณะเดียวกัน หลังจากนั้นก็จะมีฝาตัวกรองนะครับวางหนึ่งอันแล้วก็วางไอ้ที่ที่เราจะใส่น้ำนะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เอาตัวนี้วางเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเขาก็เอาตาชั่งมาวางนะครับเพราะว่าจะให้ได้ปริมาณกาแฟที่เราต้องการนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะเติมน้ำร้อนด้านบนนะครับมันจะมีรูให้เราเติมน้ำร้อนด้านบนอยู่ นี่ อุณหภูมิน้ำนี่ก็แล้วแต่เรานะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะลืมถาม หลังจากนั้นเขาก็จะเอาตัววัดความดันน้ำนะครับมาใส่ไว้เพื่อจะได้รู้ว่าต้องใช้แรงเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่ม ใช้คันโยกกดลงมาเลยนะครับเราก็จะเริ่มได้กาแฟออกมาแล้ว นี่ดูลักษณะกาแฟนะครับกาแฟนี่ก็ดูดีเลยนะดูแน่นมากแล้วก็มีครีมมาด้านบนด้วย สังเกตนะครับ ดูแบบตัวกาแฟที่ได้ออกมานี่แทบจะไม่ต่างจากเครื่องเอสเปรสโซ่เลยนะ นี่ครับเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตของเรานะครับก็เข้มข้นแล้วก็มี crema ด้านบนด้วย body ชัดมาก เวลากดนะครับอย่างที่บอกมันจะมีตัววัดอยู่ก็ต้องกดให้ลูกศรเนี่ยมันไปอยู่ในแถบสีขาวนะครับที่มีคำว่าเอสเปรสโซ่นะครับมันก็คือเป็นแรงดันที่เราเหมาะสมสำหรับการทำกาแฟนะครับต่อมานะครับถ้าใครมาที่ร้านแล้วอยากจะกินพวกฟองนมนมร้อนนะครับเขาก็ steam นมได้นะครับมี ที่เตาเนี่ยเขาก็จะ steam นมไม่ได้ใช้เครื่องแบบเป็นเครื่องเอสเปรสโซ่นะครับใช้เตาเลยแล้วก็ใช้แรงดันไอน้ำแล้วก็ steam นมเลย แล้วก็จะเป็นเมนูพวกลาเต้ร้อนให้เรานะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของผมนะเป็นของพี่ข้างๆ เขาสั่งก็เลยยืมถ่ายมา ใครที่มาที่ร้านนะครับแล้วไม่รับประทานกาแฟเขาก็จะมีเมนูอื่นๆอย่างเช่น มัทฉะลาเต้นะครับอันนี้นี่เขาก็มีคนสั่งมัทฉะลาเต้ก็เลยถือโอกาสขอถ่ายสักนิดนึงนะครับ ก็ดูน่ารับประทานไว้โอกาสหน้าถ้ามาก็น่าจะต้องลองสักหน่อยนะครับดูน่ากินทีเดียว อันนี้พี่ที่เขาสั่งนี่เขาสั่งกลับบ้านนะครับก็ใส่แก้วกลับบ้านไม่ต้องรับประทานที่ในร้านก็ได้ แล้วถ้าใครไม่อยากกินเป็นแบบช็อต เข้มๆนะครับอยากจะกินพวก drip กาแฟเขาก็มีเมล็ดกาแฟให้เราเลือกได้นะครับแล้วก็สั่งเป็น drip ร้อน drip เย็นได้หมดเลยนะ แต่วันนี้เรามาลองเจ้าเครื่อง Flair นะครับเราก็เลยสั่งอีกสักเมนูนึงนะครับก็เป็นเมนูยอดนิยมนะครับที่คนชอบชอบสั่งกันก็คือ Dirty เดี๋ยวมาลองกันว่าเป็นยังไง เขาก็จะทำนม mix นะครับน่าจะเป็นแบบนมสดแล้วก็ mix อะไรสักอย่างอ่ะเขามีขวดๆของเขาอยู่เนาะ แล้วก็เอามาวางแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเอสเปรสโซ่ช็อตลงไปนะครับ อันนี้เขาก็ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้ว สังเกตว่าตอนทำ dirty เนี่ยตัว ช็อตกาแฟเนี่ยจะ เขาเรียกว่ามันจะดูเข้มกว่าตอนที่เราสั่งเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับมันดูแบบดูแน่นๆนะ ความแบบ ตัวกาแฟจะดูแบบมีความหนืดมากกว่าตอนที่เราสั่งตัวเอสเปรสโซ่ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาถอดอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ dirty ที่เราสั่งกัน ตัวนมเนี่ยก็มีความหวานเล็กน้อยนะครับกินกับตัวกาแฟที่สกัดแบบรู้สึกว่าจะค่อนข้างเข้มนะครับ กินแล้วก็เข้ากันถ้าใครชอบกินแบบออกหวานนะอาจจะต้องบอกเขานิดนึงเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้หวานขนาดนั้นนะแต่แต่ส่วนตัวคือชอบเมนูนี้นะครับ dirty แล้วก็มาพูดถึงตัวเอสเปรสโซ่นะครับเอสเปรสโซ่เนี่ยก็คือออกมาได้ดีแล้วก็อุณหภูมิก็คือเสร็จจากเครื่องปุ๊บแล้วก็ทานได้เลยนะฮะไม่ต้องแบบว่าออกจากเครื่องแล้วก็ต้องรอให้มันเย็นนิดนึงแล้วค่อยทานนะส่วนตัวคือเราชอบแบบนี้นะก็คือแบบเสร็จปุ๊บกินได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นแบบแม่เราเนี่ยส่วนตัวคือแกชอบกินกาแฟร้อนๆแกอาจจะแบบไม่ชอบกาแฟที่มาจากเครื่องนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นค่าเสียหายของวันนี้นะครับก็ขนมหนึ่งชิ้นแล้วก็กาแฟอีกสองแก้ว ส่วนว่าจะซื้อเครื่อง flair หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอเวลาตัดสินใจอีกนิดนึงนะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจร้านนี้ก็ Black Hill นะครับอยู่ไม่ไกลจาก Union Mall ก็ลองแวะมาดูได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับ